สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็จะเอาหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยบนของงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ มาให้คุณผู้ชมไว้เป็นทางเลือกเป็นแนวทางอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คิดอยู่นาน <laughs> คิดอยู่นานว่าจะเอาสูตรไหนดี เอาแบบไหนลักษณะไหน ก็มาลงตัวที่ 3 สูตรนะครับ เป็น 3 สูตร เก่า 2 สูตร แล้วก็เป็นสูตรใหม่สูตรหนึ่งแต่ไม่ใช่เก่างวดที่ผ่านมานะครับ ก็มาดูกันมาลุ้นกัน สูตร เป็นสูตร 3 ตัวนะครับ เป็นสูตร 3 ตัว ก็มีหลุดอยู่ 2 สูตร แต่ว่าหลุดอยู่งวดเดียวนะครับ สูตรหลุดอยู่งวดละสูตร แต่ว่าสูตรที่คุณผู้ชมเห็นนี้ เป็นสูตรที่ผมให้ดูเมื่องวดที่ผ่านมา แต่ว่าสูตรนี้ผมไม่ได้เอาลงแบบเป็นกิจจลักษณะนะครับ ผมว่าถ้าสูตรชุดนั้นที่ผมลงไม่มา มันก็น่าจะมาชุดนี้ ซึ่งมันก็มาจริงๆสำหรับชุดนี้นะครับ สูตรนี้ 3 สูตรนี้ชนอยู่ตัวเดียวนะครับ ชน 3 สูตรอยู่ตัวเดียว ชน 2 สูตรอยู่ 2 ตัว มาลุ้นกันว่ามีตัวไหน สูตรแรกนี้เป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องนะครับ เดินต่อเนื่องเข้าต่อเนื่องมาทั้งหมด 7 งวด รวมทั้งงวดที่ผ่านมา สูตรนี้เดินมาตั้งแต่งวดที่ออก308 เข้าต่อเนื่องมานะครับ308 นี่งวดแรก อันนี้คือวิธีคำนวณใช้เลขรางวัลที่ออกของงวดก่อนหน้านี้นะครับ2หลักมาคำนวณกันอย่างงวดแรกที่ของสูตรนี้8บวก9ได้17ก็เอา7ตั้งนะครับ แล้วก็ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือ8ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือ9งวดนี้ออก308 308นี้เข้า8งวดต่อมาคำนวณแล้วได้5 6 7นะครับ เข้าออก597ก็เข้า7 905นี้เข้า5เด่น4 5 6งวดออก8 6 7นี้ก็เข้า7เด่น7 8 9นะครับ งวด 618 ก็เข้า8งวด919นี้ก็เข้า9งวดที่ผ่านมาออก642ก็เข้า2งวดที่ผ่านมานั้นจับสูตรผิดนะครับบอกตรงๆว่าจับสูตรผิดสูตรมัน ก็มีอยู่หลายสูตรก็คิดว่าเอาสูตรทุกสูตรมาชนกันแล้วคิดว่าสูตรที่ผมลงให้ ในความรู้สึกความคิดของผมคิดว่ามันน่าจะมา แต่มันก็หลุดนะครับ และทุกสูตรเป็นการคำนวณล่วงหน้านะครับไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วสูตรแม่น เราเอาสูตรที่เข้าที่เดินมา คำนวณให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ต้องเอาสูตรที่มันเดินมันเข้า ของงวดก่อนๆหน้านี้มาเป็นตัวกำหนด ของตัวเลขแต่ละหลัก ไม่ใช่ว่า หวยออกแล้วแม่นอะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่อย่าไปคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าถ้าไม่ เอาสูตรแบบลักษณะนี้มาเราก็ไม่รู้ว่าจะไปจับตัวเลขตัวไหนมาให้คุณผู้ชมได้เป็นแนวทางกัน มีหลายๆท่านก็ คอมเมนต์เข้ามาก็เข้าใจนะครับเข้าใจบางคนก็เข้าใจของสูตรบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจของสูตร ว่าให้หวยออกให้หวยถูก แม่นจังหลังหวยถูกอะไรประมาณนี้นะครับ วิธีคำนวณ สูตรนี้เราจะใช้หลัก13ตัวท้ายครั้งที่2บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่3นะครับ เลขท้าย3ตัวผมจะนับ1 2 3 4ไม่มีหน้า1หน้า2ท้าย1ท้าย2นะครับ1 2 3 4จะนับเรียง หลัก13ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือเลข1นะครับเลข1อันนี้คือผมจะนับเป็นครั้งที่2หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่3ก็คือตัวนี้ ทำย้อนหลังก็เอา2หลักนี้นะครับเหมือนกัน อย่างสูตรนี้1บวก1ก็จะได้2ตัวเด่นตัวแรก ตัวที่2ก็จะเป็น3นะครับ ตัวที่3นี่ก็จะเป็น4เข้ามา7งวดงวดนี้เป็นงวดที่8มาดูกันสูตรจะแม่นหรือเปล่าสูตรจะไปต่อหรือเปล่า สูตรแรกนะครับสูตรแรก สูตรต่อมาสูตรนี้7งวดเหมือนกันมีหลุดไปเข้าหลัก10อยู่งวดเดียว ก็คืองวดนี้นะครับออก919สูตรนี้หลุดไปเข้าหลัก10เป็นสูตร3ตัวเหมือนกันนะเข้ามา7งวด ตั้งแต่งวดที่ออก308สูตรนี้ก็งวดแรกได้8นะครับอันนี้คือวิธีคำนวณ ของแต่ละงวดใช้3หลัก ของเลขรางวัลก่อนหน้านี้เป็นตัวกำหนด 97 ก็เข้า7 05 ก็เข้า5นะครับ อันนี้คือเลข5อันนี้5 6 7นะครับ7 4 4 7 4 4นะครับ เผื่อมี FC ไปคำนวณตามนะก็จะได้แบบชัดเจนหน่อย744เป็น15ก็คือ5 6 7ออก905 6 8 6 7 6 1 8มีงวดนี้นะครับงวดนี้หลุดไปเข้าหลัก10แล้วก็งวดต่อมาออก642ก็ได้2 3 4 2 3 4ส่วนงวดนี้ของสูตรนี้ ได้4ได้5ได้6 4 5 6นะครับส่วนวิธีคำนวณเราจะใช้หลักหน่วยล่าง บวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1แล้วก็มาบวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างคือ9นะครับ ทำย้อนหลังก็ใช้หลักหน่วยล่างเหมือนกันคือ9หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1ก็คือ7ทำย้อนหลังก็ใช้ตัวนี้นะครับใช้หลักนี้เหมือนกัน ในการคำนวณ แล้วก็หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1ก็คือตัวนี้8ทำย้อนหลังก็ทำเหมือนกัน9บวก7ได้16บวก8ได้24นะครับ เอา4ตั้ง4ก็นับไปเป็น5เป็น6เป็นสูตรนับเรียงตัว สูตรนี้สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ สูตรแรกจะว่าใหม่ก็ใหม่เปิดตัว แบบจริงๆจังๆคืองวดนี้แต่งวดที่ผ่านมาก็เอาให้ดูอยู่นะ ที่ผมบอกว่าได้1 2 3สำหรับสูตรนี้ สูตรที่2 4 5 6สูตรนี้เป็นสูตร4ตัวนะครับมีหลุดอยู่งวดหนึ่งงวดที่ออก18 618นะครับสูตรนี้หลุดไปเข้าหลัก10แล้วก็สูตรกลับมาเดินต่ออีก2งวด2งวดติดขออนุญาตใช้ สูตรนี้ด้วยสูตรหนึ่ง เพราะว่า12งวดมีหลุดแค่งวดเดียว แล้วก็กลับมาเดินต่ออีก2งวดนะครับ เป็นสูตรเก่า เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก761นะครับงวดแรก761ที่เดินแล้วก็เดินมาต่อเนื่องตลอดจนถึงงวดที่ออก618งวดนี้หลุด เป็นงวดที่10ที่หลุด แล้วก็เป็นงวดแรกของสูตรนี้ที่ให้นะ แล้วก็ งวดที่ออก19ก็ไม่ได้ลงให้ งวดที่ผ่านมาก็ไม่แน่ใจว่าลงไม่ลงนะครับอาจจะไม่ได้ลงเหมือนกันก็เห็นว่ามันเดินต่ออีก2งวด แล้วก็มาลุ้นกันงวดที่3ที่กลับมาเดินนะ วิธีคำนวณเราจะใช้หลัก10ล่างบวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1มาบวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1บวกได้เท่าไหร่เรามาบวก9นะครับ10ล่างคือ0หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1ก็คือ7นะครับ แล้วก็หลัก หน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1คือ8 0 7 8ได้15 15มาบวก9ก็เป็น24ก็เอา4ตั้ง4นับไปเป็น5เป็น6จาก6นี้มาบวกเพิ่มอีก2ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น8นะครับ4 5 6 8ทำย้อนหลังก็ทำเหมือนกัน3สูตรนะครับหรือคุณผู้ชมชอบ2สูตรแรก ก็จะมีตัวเด่นแค่ตัวเดียว ก็คือ4เดี๋ยวผมจะจับ ทั้ง3สูตรมาชนกันดูถ้าสูตรมันไปต่อตัวเด่นตัวเดียวนะครับ ถ้าสูตรไปต่อ แต่ถ้าสูตรหลุดไปสูตรหนึ่งก็จะมีตัวสำรองอยู่2ตัว แต่ถ้าสูตรหลุดไป2สูตร ก็คงจบนะครับ เอาแบบตรงๆ ก็จะเอาที่ชนกันอยู่3สูตรและ2สูตรมาเป็นหลักหน่วยบนของงวดนี้ สูตรที่1ได้2 3 4สูตรที่2ได้4 5 6สูตรที่3ได้4 5 6 8 8นะครับมีอยู่ตัวเดียว6มี1มี2 6นี้ชนอยู่2สูตร5มี1มี2 5นี้ชนอยู่2สูตรนะครับ4มีอยู่1มีอยู่2มีอยู่3 4นี้มาครบ3สูตร3นี่มาสูตรเดียว2นี่มาสูตรเดียวผมชอบ2สูตรนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะไม่หลุดนะ2สูตรนี้ ชน3สูตรอยู่ตัวเดียวนะครับชน3สูตรก็คือ4มาครบ เป็นเลขมหาชนเลข ดังเลขแรง4 <laughs> ตัวรองมีอยู่2ตัวคือ6กับ5 3ตัวนี้ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับแต่จะเน้นไปที่ เน้น ไปที่4ตัวรองอีกตัวหนึ่ง ที่น่าสนใจ สำหรับในความคิดของผมนะครับก็คือ5ตัวรองที่น่าสนใจนะครับสำหรับงวดนี้ดูจะมาไม่มาจะไปต่อไม่ไปต่อ ก็มาวัดดวงกันครับวัดดวงกันเป็นสูตรคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าไม่ใช่สูตร ที่ แม่นหลังหวยออกนะครับ เป็นสูตรที่เราคำนวณล่วงหน้า ซึ่ง ไม่มีใครที่จะรู้นะครับว่าตัวเลข ที่คำนวณมันจะมาไม่มามันจะไปต่อไม่ไปต่อสำหรับสูตร ก็ฝากไว้ให้คุณผู้ชมไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับหลักหน่วยบนงวดนี้หลัก10ผมลงให้แล้วนะครับ หลัก10ลงให้แล้ว หลักร้อย นี้ก็ลงให้แล้วนะฮะ110หน่วยลงให้แล้ว ก็มีคุณผู้ชมขอสูตรเลขดับมา ผมก็ใจจริงผมก็อยากจะลงอยู่แต่ว่าถ้าลงไปแล้วมันไปขัดกันกับสูตรเลขเด่นแล้วมันจะมีประเด็น <laughs> คือพูดตรงๆนะครับมันจะมีประเด็น ถ้ามันไม่ชนนี่ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามันชนปุ๊บมาเนี่ยมีประเด็นทันทีเลยนะครับว่าทำไมเด่นกับดับถึงมาชนกัน อันนี้ที่ผมเคยทำ ก่อนหน้านี้ผมก็เอาตามสูตรทุกสูตรไม่ว่าจะเป็นสูตรเด่นหรือสูตรดับแล้วก็เอาตามสถิติย้อนหลัง ที่มันดับอยู่ สำหรับสูตรดับและก็สูตรเด่น ไม่ว่าจะสูตรปักหลักไหนนะครับผมก็เอาตามสถิติที่มันเข้า ต่อเนื่องมาทุกสูตร แต่ว่ามันจะ ไปต่อหรือไม่ไปต่อมันจะเป็นยังไงอันนี้ ไม่มีใครสามารถรู้ได้นะครับเพราะฉะนั้นสูตรเลขดับนี้ ผมว่า ก็จะลงให้อยู่นะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นงวดนี้ สำหรับสูตรเลขดับนะครับดับ110หน่วยซึ่งส่วนมากมันก็มีดับอยู่หลายๆสูตร แต่ก็ไม่ดับอยู่ทุกสูตรนะครับ เพราะว่าผมให้สูตรแต่ละหลักนี้ผมให้เยอะ บางที 7-8 สูตรก็มีไม่อยู่อย่างละสูตร2สูตรอะไรประมาณนี้ ก็อธิบายซะยาวนะครับ ฝากคำเตือนนิดนึงนะครับข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมและสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับช่องเล็กๆช่องหนึ่งก็มีถูกมีเข้ามีผิด ก็ถือว่าเป็นธรรมดานะครับเป็นการโยนหินถามทาง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับสำหรับตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ